สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดพระนอกสถานที่นะครับ เหรียญเหนือดวงวัดหลวงปู่บุญมานะครับ เดี๋ยว แกะเสร็จได้เลขอะไร เดี๋ยว จะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับ เอาครับ เปิดเลย รายการที่8ครับ เหรียญเหนือดวง เป็นเนื้อ ชุบทอง 24K ครับ เลขอยู่ข้างหลัง พลิกข้างหลังข้างหน้า ข้างหลัง ค่อยๆค่อยๆชุบ เลขอยู่ข้างหน้า เลขอยู่ข้างหน้า สร้าง 1,000 เหรียญนะครับ 1,000 เหรียญ ดึงจากซ้ายไปขวา ไปครับ ค่อยๆไปครับ เหรียญสวยนะครับ แต่ดูเลขจะสวยหรือเปล่า ได้เลขปุ๊บ ไปเลยครับ 402 402 โอเค เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีไหม นี่ครับ รายการที่8 จุบทอง 24K ครับ หมายเลข 402 ครับ
เลขสวยนะเนี่ย
โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว
ลงไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
ลงไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนครับ